รอยเท้าหรรษาจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูยะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทุกคนสบายดีนะคะ สบายดีใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะมีกิจกรรมสร้างสรรค์เป็นการสร้างงานศิลปะนะคะ ให้เด็กๆได้มาร่วมกันทำนะคะครูยะให้ใช้กิจกรรมนี้ชื่อว่ารอยเท้าหรรษานะคะ เอ๊ะรอยเท้าหรรษาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่คุณครูยะจะต้องให้เด็กๆเตรียมในกิจกรรมนี้ จะต้องมีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ กระดาษสีขาวนะคะ ว่างเปล่าแบบนี้หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็สีต่างๆที่เราจะต้องใช้นะคะ เป็นสีน้ำนะคะ ที่เด็กๆจะต้องใช้เด็กๆต้องเตรียมนะคะ จานสำหรับใส่สีนะคะ แล้วก็ พู่กันนะคะ เตรียมน้ำเพื่อมาผสมสีลดความเข้มข้นของสีนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เด็กๆมาเริ่มเลยค่ะ โดยการเอาสีที่เราเตรียมไว้เนี้ยใส่ลงไปในจานสีนะคะ ถ้ามันข้นเกินไปเด็กๆก็ใส่น้ำนะคะ เติมน้ำลงไปได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูยะจะผสมสี ระหว่างสีแดงกับสีเหลืองออกมานะคะ ขึ้นมาหนึ่งสี มันจะกลายเป็นสีส้มนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆใส่สีลงไปให้ครบทุกสีนะคะ ทั้งสีน้ำเงิน และสีเหลืองนะคะ เมื่อเด็กๆใส่ลงไปครบแล้วนะคะ สี สีน้ำเงินลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ เจือจางมากเกินไปสีก็จะไม่เข้มข้นนะคะ เด็กๆต้องเติมสีลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆได้สีครบแล้ว ตีสีให้เข้ากันนะคะ เด็กๆใช้นิ้วของตัวเองค่ะ จุ่มลงไปที่สีทีละนิ้ว แล้วเด็กๆก็ แต่งเติมรูปภาพตามจินตนาการนะคะ เป็นรอยเท้าของอะไรเด็กๆสามารถใช้นิ้วแต่งแต้มสีตามจินตนาการของตัวเองได้นะคะ ครูยะใช้นิ้วชี้จุ่มลงไปค่ะ วางสีนะคะ ใช้นิ้ว จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ อ่ารอยเท้าหรรษาเนี้ยเด็กๆจะทำเป็นดอกไม้หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย นะคะ เด็กๆแต้มลงไปค่ะ อ่านิ้วผสมได้นะคะ เด็กๆแต่งเติมลงไปเลย ตามสีที่ตัวเองอยากได้นะคะ จะเป็นเท้ามดหรือเท้าอะไรเดินก็ได้นะคะ ดูนะครูยาแต้มลงไปตามจุดอ่า มีรอยเท้าเดินด้วยนะ แต้มลงไปเลยค่ะที่กระดาษตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ถ้ามือมันเลอะเด็กๆก็เช็ดมือนะคะลูก แต้มลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ มันเป็นเหมือนรอยเท้าของสัตว์นะคะที่จะเดินไปนะคะแต่เราสามารถเอาตรงเนี้ยมาแต่งแต้มตามจินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆได้นะคะโดยการใช้นิ้วของเรานะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำกิจกรรมรอยเท้าหรรษานะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทำซ้ำหลายๆรอบได้นะคะลองทำตามที่คุณครูยะพาทำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูยะฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ